นะครับโย่ไฮโย่ไฮสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมเป็นไข่บุมบนนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาเล่น Five Nights at Freddy' เบาเสียงหน่อยได้ไหมเหลือขีดเดียวนะครับผมกลัวว่ามันจะดังไปเด้ นะครับผมก็เล่นได้ถึงด่านที่4ก็ไม่เคยชนะ เดี๋ยวก่อนกล้องมันโอเคปะเนี่ย นะครับ ผมรู้ ทริคหมดแล้วนะครับทำอะไรผมไม่ได้หรอกนะครับ เฟดดี้เนี่ยนะครับ <coughs> แต่ผมจะมาเริ่มเกม ไม่ใช่สิเล่นตอนไหนที่4นะครับ นะ อย่ารอช้าไปกันเลย โอ้โหเสียงมันดังไปปะโอเคเท่านี้ก็ได้นะ เปิดแค่1ขีดพอ ผมโคตรขี้กลัวนะครับผมเป็นคนขี้กลัวอยู่แล้วเราสายมั่วครับ สายสนุกแต่ไม่ผูกพันอุ๊ยมันอยู่นี่ครับ เรียกมาห้องนี้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มันน่าจะมีหลายตัวอยู่นะเนี่ย อุ้ยผมอยากปิดเสียงอะเพราะว่าผมกลัวมาก อุ้ยหูฟังแบบอย่างดังเลยนะ นี่ไงมาอยู่ห้องเดี๋ยวรอมันไปห้อง9ด้วย นะครับผมรู้นะครับ มันซ่อมนี่เพราะว่าอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย กล้อง โอ้มันอยู่ห้องนี้ มานี่เลย ลืมปิดช่องท่อ โอเคนะครับรีบไปซ่อมเลย อย่าชักช้า ผมว่าเปิดมาผมโดนแน่เลยตานี้ นั่นนั่นนั่นไง ผมว่าผมโดนแน่ อุ้ยเสียวมากเสียวมาก อย่ามานะเว้ย มาที่ผมกรี๊ดนะครับ แย่แล้ว ไม่ได้การแล้วครับมาหน้ากระจกแล้วนะครับ ชิบหายแล้ว สวยแล้วครับ โอ้โห ช่องท่ออีก อะไรนักหนานี่วะ ไปดูท่อเลยนะครับ เฮ้ยมันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะเว้ย นั่นไงช่องท่อช่องท่อมาแล้วครับ อุ้ยวิดีโอพังอีก แม่งขึ้นมาช่องท่อนี่เลยนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยละ ผมว่าผมโดนแน่เลยครับนั่นไง มาเร็ว อุ้ย อย่าแล้วเว้ย นี่ไงนานไง โอ้โห คืนที่สี่นะครับ ไม่รอดนะครับโอเค ขอแค่ part เดียวแล้วกันนะครับไม่ไหวแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ไม่ไหวจริงๆเลย ดูจากลักษณะแล้วนะครับว่าผมแพ้ตลอดเลย น่ากลัววะ นะครับถ้าใครอยากจะรู้มันโหลดใน iPad ได้ด้วยเหรอครับโหลดได้นะครับในโทรศัพท์ก็โหลดได้นี่ นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมที่จะติดตามผมด้วยนะครับ ว่ามันเจ๋งไหมเนี่ยอยากรู้เลย เจ๋งไหมนี่ครับ นี่ ภาค3นี่ภาค1ยังไม่ได้เคยเล่นเลยนะครับภาค2ก็ไม่เคยเล่น ผมแค่อยากจะลองเล่นดูสิครับมือสั่นหมดเลย โอเคครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับและกดแชร์นะครับสำหรับวันนี้แน่นอนครับขอบคุณมากครับ